อ่ะ เชื่อมต่อ เนินสองเนินสอง สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาที อ่ะ ลองนุลองนุสู้เขาสู้เขาโอ้โห พี่เบียร์กับโปก้อย ไป ไกลแล้ว อ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่คือสีสันและบรรยากาศของพวกเรา ชาวเขาเขียวบุญพลา ที่มาจอยกันยามเย็นหลังเลิกงาน ออกกำลังกาย นะ ปั่น ออกกำลังกาย เพื่อให้เลือดลมไหลเวียน กินได้ง่ายถ่ายได้คล่อง ยารักษา อาการป่วยในหลายๆโรค ก็คือจักรยานนี่แหละครับ การออกกำลังกายด้วยจักรยาน ตอบโจทย์มากๆนะครับใครที่ ปวดแข้งปวดขา เป็นนู่นเป็นนี่ ออกมายืดเส้นยืดสายด้วยจักรยาน แล้วจะรู้สึกดี นะครับลองดูนะไม่ต้องเชื่อผมครับลองทำเอง แล้วจะได้ผล ตามที่ผม ได้ให้ข้อมูลไปไหมนะครับอ่ะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ